สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับฮานอยนะคะเนาะ สามนอยนะคะในวันที่สองนะคะเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ อ่ะ ฮานอยวันนี้เราก็กลับมานะคะเนาะ มานำเสนอฮานอยนะคะเนาะวันนี้นะคะ อ่ะ นำเสนอฮานอยในวันที่สองนะคะเนาะ มาดูชุดแรกกันเลยนะคะวันนี้นะคะเนาะ ฮานอยชุดแรกนะคะวันนี้ อ่ะมาดูชุดแรกนะคะวันนี้ อ่ะออกผลกันก่อนนะคะเนาะ ออกกันที่ศูนย์เจ็ด อ่ะศูนย์เจ็ดศูนย์ข้างล่างห้าห้านะคะเนาะฮานอยพิเศษนะคะ ออกผลนะคะเนาะ อ่ะมาดูชุดนี้กันนะคะเนาะ มาโซนเจ็ดกันเลยนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสองนะคะ และเจ็ดสามนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สายห้านะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสามนะคะ ห้าสี่นะคะ ห้าห้าและ ห้าหกนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ห้าเก้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ สี่สองนะคะ สี่สามนะคะ สี่สี่ สี่ห้า สี่หกนะคะเนาะ อ่ะ ชุดต่อมานะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลเนาะติดเบิ้ลเบิ้ลนะคะอยู่ที่ สองสองนะคะ อ่ะ หกหกนะคะ เนาะ ติดเบิ้ลที่สองสองหกหกนะคะเนาะ อ่ะ นี่ก็จะได้ในเลขเรียบร้อยนะคะเนาะ ขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ สองสามนะคะ นะคะชุดนี้นะคะสองสามและ สองเก้านะคะเนาะ อ่ะ แอดเพิ่มให้เพื่อนๆเรียบร้อยนะคะ มาดูชุดที่เราจะเลือกกันเนาะชุดเด่นนะคะวันนี้เนาะ อ่ะเด่นแรกนะคะ ขอเด่นที่ห้านะคะ ลองนะคะลอง ลองสองนะคะเนาะ อ่ะเด่นห้าลองสองนะคะ ชุดแรกนะคะ เจ็ดหนึ่ง ห้าสี่นะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสามนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ จะเป็นในโซนนี้นะคะโซนต่อมาสายสองนะคะ สองสองนะคะ อ่ะ แอดเลือกให้เพื่อนๆนะคะเนาะ ชุดแรกจะมีเจ็ดหนึ่งนะคะ ชุดต่อมานะคะ ห้าสี่นะคะ ห้าสามนะคะ และ สองสองนะคะเนาะ อ่ะถ้าชอบนะคะ ชอบหมดจัดไปนะคะ เนาะ อ่ะมาดูฮานอยปกติกันบ้างนะคะเนาะ ฮานอยปกติผลออกนะคะอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งสองเนาะข้างล่างสี่ห้านะคะเนาะ อ่ะ เจ็ดหนึ่งสองข้างล่างสี่ห้า มาดูชุดแรกกันเลยนะคะเนาะ มาโซนสาย หนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งแปดนะคะและ หนึ่งหกนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นในชุดนะคะส่วนต่อมานะคะ สี่สามนะคะ สี่สี่นะคะ สี่หก สี่แปดนะคะเนาะ ส่วนต่อมานะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสอง แปดสาม และ แปดเก้านะคะ ส่วนต่อมานะคะ เก้าศูนย์นะคะและ เก้าสองนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในชุดนะคะเนาะ อ่ะขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ สี่สองนะคะ และ สองสามนะคะเนาะ อ่ะ แอดเพิ่มในโซนนี้นะคะสี่สองสองสามนะคะเนาะ อ่ะขยับนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะฮานอยปกติเราได้ชุดนี้กันนะคะเนาะ มาดูชุดเด่นของฮานอยปกตินะคะ ขอเลือกสายสองนะคะ ลองนะคะ ลองสี่นะคะวันนี้ เด่นแรกนะคะเด่นสองนะคะจะอยู่ที่ สองสามนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่สองนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่หกนะคะ และสี่สามนะคะเนาะ หนึ่งแปดนะคะและ หนึ่งสามนะคะเนาะอ่ะแอดเลือกให้เพื่อนๆนะคะ ตามนี้นะคะเนาะอ่ะมาดูฮานอย วี ไอ พี มากนะคะเนาะ ผลฮานอย วี ไอ พี ออกนะคะ แปดเก้าหนึ่งข้างล่างเจ็ดหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะโซนแรกมาเลยนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และเก้าสามนะคะโซนต่อมานะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่และ แปดเจ็ดนะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สาม สี่ศูนย์และ อ่ะนะคะสี่ศูนย์นะคะเนาะ ขออีกหนึ่งชุดนะคะ สามศูนย์และ สามหนึ่งนะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนของฮานอยนะคะ วี ไอ พี เนาะ ชุดเด่นๆวันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งนะคะลอง แปดนะคะ เด่นหนึ่งลองแปด หนึ่งแรกนะคะ อ่ะแอดลืมอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ หนึ่งแปดนะคะ และ หนึ่งหกนะคะเนาะอ่ะหนึ่งแปดมีแอดขออภัยนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งหกนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสองนะคะ เก้าสองนะคะ ศูนย์แปด เจ็ดสี่นะคะ อ่ะ จะมีประมาณนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ท่านใดชอบ จัดเนาะ ถ้าเยอะไปคัดออกได้นะคะเนาะ อ่ะ นี่จะเป็นในสูตรนะคะของฮานอยนะคะ วี ไอ พี ปกติและพิเศษนะคะเนาะวันนี้ ในวันที่สองนะคะอ่ะขออภัยทุกท่านนะคะ ที่ ฮานอยมามั่งไม่มามั่งนะคะเนาะ นะคะ เพราะว่า แอดไปคำนวณสูตรนะคะเนาะ อ่ะ คำนวณสูตรว่าวันนี้แม่นยำก็เลยรีบมาลงนะคะเพราะว่า จะเป็นเพื่อนได้รับชมและเป็นแนวทางกับฮานอยนะคะเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามรับชมหวยลาวกันนะคะ วันนี้ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ